thboxing dot com ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เวทีอ้อมน้อยเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม โดยมีคู่ชกทั้งหมด หก คู่ คู่แรกคู่ที่หนึ่งพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ เมาคลีเพชรสี่หมื่น จะแพ้ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุล คู่ที่สองพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ สีเพชรเอกเมืองนนท์ จะชนะหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์ม คู่ที่สามคู่เอกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เดชฝั่งโขงจอน เอ เอ็ม เอ จะแพ้ ยอดชายหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม คู่ที่สี่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ พลังบุญวอสันใต้ จะชนะ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย คู่ที่ห้าพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ โปเต้สิทธิเทพนากลาง จะชนะยอดฉัตรเล็กสิทธิชัยโย และคู่สุดท้ายคู่ที่หกพิกัด หนึ่งร้อยสามจุดห้า ปอนด์ สตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์จะแพ้ แปะยิ้มปอจีรกิจ ติดตามการวิเคราะห์ผลมวยสดทุกคู่ทุกวันได้ที่ thboxing dot com.